เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีแฟนๆ MotoGP ทุกท่านด้วยครับวันนี้เรามาอัปเดตตารางแข่งขันปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันบ้างครับว่าจะมีทั้งหมดกี่สนามฮะ นี่เราก็เริ่มต้นด้วยสนามแรกเลยครับกาตาร์นะฮะ ก็สนามนี้จะจะมีการแข่งขันสองครั้งนะก็ข้อมูลของสนามนี้ครับก็มีความยาวทั้งหมด ห้าจุดสาม กิโลเมตรฮะทางตรงยาวสุดก็หนึ่งกิโลเมตรโค้งก็สิบหกโค้งฮะแบ่งเป็นโค้งขวาสิบ โค้งซ้ายหกโค้งนะฮะในก็เป็นข้อมูลในสนามแรกครับในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ส่วนต่อไปครับสนามที่สองฮะวันที่สี่เมษายนนะฮะก็เป็นสนาม กาตาร์อีกเช่นเคยฮะในก็เป็นชื่อสนามแกรนด์ปริกซ์ออฟโดฮานะฮะก็สำหรับข้อมูลสนามก็เหมือนสนามแรกเลยนะครับเราจะไม่พูด อะไรมากมายให้เป็นซ้ำนะฮะ ก็ปีนี้ครับก็จะเหมือนปี สองพันยี่สิบ นะที่มีการแข่งขันสองสนามซ้ำนะ ต่อไปครับก็เป็นสนามที่สามฮะก็วันที่ สิบแปด เมษายนครับก็เป็นสนามโปรตุเกสฮะปาติเมาครับโอ้โหก็นำกลับมาแข่งขันอีกแล้วฮะในฤดูกาลนี้ครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ข้อมูลของสนามก็ระยะ ทางของสนามต่อรอบก็ สี่จุดห้า กิโลเมตรฮะโค้งก็ สิบห้า โค้งฮะแบ่งเป็นโค้งขวา เก้า โค้งซ้าย หก โค้งครับ ในสนามโปรตุเกสฮะ ต่อไปครับก็เป็นสนามที่สี่ฮะวันที่สองพฤษภานะครับ ในสนามเคเลสฮะประเทศสเปนครับสนามนี้ฮะปีที่แล้วก็มาร์คมาเกตล้มครับจนถึงทุกวันนี้ก็ยังสามารถยังไม่กลับมาแข่งขันได้นะฮะ สำหรับข้อมูลสนามฮะก็ความยาวต่อรอบทั้งหมดก็ สี่จุดสี่ กิโลเมตรฮะทางตรงยาวสุดก็ หกร้อย กิโลเอ้ยหกร้อย เมตรครับจำนวนโค้งก็ สิบสาม โค้งแบ่งเป็นโค้งขวา แปด และโค้งซ้าย ห้า โค้งนะ ในสนามนี้ครับสนามที่สี่นะฮะ ต่อไปครับก็เป็นสนามที่ห้าครับฝรั่งเศสนะฮะในวันที่ สิบหก พฤษภานะฮะสนามนี้ เจ้าบ้านของเจ้าแฟบเองนะฮะ ก็ระยะทางสนามต่อรอบก็ สี่จุดหนึ่ง กิโลเมตรฮะทางตรงยาวสุดก็ หกร้อย เมตรฮะ มีโค้งทั้งหมด สิบสี่ โค้งฮะแบ่งเป็นโค้งขวา เก้า โค้งซ้าย ห้า นะครับในสนามนี้ฮะ ต่อไปครับสนามที่หกก็มีการแข่งขันในวันที่ สามสิบ พฤษภานะฮะ ออโตโดโมครับโมเจโลฮะอิตาลีฮะในสนามนี้ครับโห เจ้าภาพของลอสซี่ฮะเจ้าบ้านเลยนะครับสนามนี้ก็มีความยาวรอบสนามก็อยู่ที่ ห้าจุดสอง กิโลเมตรฮะทางตรงยาวสุด หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรครับ จำนวนโค้ง สิบห้า โค้งครับแบ่งเป็นโค้งขวา เก้า โค้งซ้าย หก สนามนี้ค่อนข้างทำความเร็วสูงนะทางตรงยาวมากครับท่านผู้ชมฮะ ต่อไปก็เป็นสนามที่เจ็ดนะครับคาตาลุญญานะสนามนี้ฮะก็วันที่หกมิถุนายนนะครับ ก็สนามนี้มีความยาวรอบทั้งหมด สี่จุดหก กิโลเมตรครับทางตรงยาวสุดก็ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรครับโอ้ก็เป็นสนามที่มีทางตรงค่อนข้างยาวอีกสนามหนึ่งนะก็โค้งทั้งหมด สิบสาม โค้งครับแบ่งเป็นโค้งขวา เก้า โค้งซ้าย ห้า ครับในสนามนี้ฮะ ต่อไปครับสนามที่แปดนะฮะ สนามนี้ก็จะมีการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบ นะฮะเยอรมนีครับเซซันลิงฮะ ความยาวต่อรอบก็อยู่ที่ สามจุดหก กิโลเมตรครับทางตรงยาวก็ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลเมตรโค้ง สิบสาม โค้งฮะแบ่งเป็นโค้งขวา สาม โค้งซ้ายทั้งหมด สิบ โค้งครับสำหรับข้อมูลในสนามนี้ ต่อไปครับสนามที่เก้าฮะ ที ที เอส เอ็น นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะฮะ ก็ความยาวของสนามต่อรอบครับก็ สี่จุดห้า กิโลเมตรเนี่ยทางตรง สี่ร้อย เมตรครับจำนวนโค้ง สิบแปด โค้งฮะแบ่งเป็นโค้งขวา สิบสองฮะและโค้งซ้ายทั้งหมด หก โค้งครับ ต่อไปครับก็เป็นสนามที่สิบฮะก็จะมีการแข่งขันในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะฮะ ก็คิมิลิงครับประเทศฟินแลนด์นะสนามนี้ฮะ ก็เป็นสนามใหม่นะครับก็มีมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะถูกเข้ามาอยู่ในปฏิทินการแข่งขันครับแต่ไม่ได้มีการแข่งขันนะ ก็สนามนี้ครับมีความยาวต่อรอบก็ สี่จุดหก กิโลเมตรฮะทางตรง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรโอ้โหถือว่าค่อนข้างยาวเลยนะ มีจำนวนโค้ง สิบแปด โค้งครับแบ่งเป็นโค้งขวาทั้งหมด สิบเอ็ด โค้งฮะและโค้งซ้ายทั้งหมด เจ็ด โค้งครับสำหรับข้อมูลในสนามนี้เป็นสนามใหม่นะไม่รู้ว่าจะมีการแข่งขันหรือเปล่าครับต้องรอติดตามชมกันอีกต่อไปฮะ ต่อไปครับก็เป็นสนามที่ สิบเอ็ด ก็ สิบเอ็ด นะครับก็จะมีการแข่งขันในวันที่ สิบห้า สิงหานะครับเรดบูลลิงฮะสนามนี้ครับ ก็ความยาวต่อรอบก็อยู่ที่ สี่จุดสาม กิโลเมตรฮะทางตรงก็ หกร้อย เมตรฮะ มีจำนวนโค้ง สิบ โค้งครับแบ่งเป็นโค้งขวา เจ็ด โค้งครับโค้งซ้ายทั้งหมด สาม โค้งฮะสำหรับสนามนี้ครับ ต่อไปฮะก็เป็นสนามที่ สิบสองฮะซิลเวอร์สโตนนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหานี้ฮะจะมีการแข่งขันเกิดขึ้นครับ ก็ความยาวต่อรอบก็อยู่ที่ ห้าจุดเก้า กิโลเมตรฮะทางตรงยาวก็ เจ็ดร้อย เมตรครับมีโค้งทั้งหมด สิบแปด โค้งฮะแบ่งเป็นโค้งขวา สิบ และโค้งซ้ายทั้งหมด เก้า เอ้ย แปด โค้งครับ สำหรับสนามนี้ ต่อไปครับก็เป็นสนามที่ สิบสาม ครับอารากอนครับจะมีการแข่งขันในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ฮะสำหรับสนามนี้ครับก็ ระยะทางต่อรอบก็อยู่ที่ ห้าจุด ห้า กิโลเมตรนะครับทางตรงก็ เก้าร้อย เมตรฮะจำนวนโค้งทั้งหมด สิบเจ็ด โค้งครับแบ่งเป็นโค้งขวา เจ็ด และโค้งซ้าย สิบ โค้งฮะสำหรับข้อมูลในสนามนี้ ต่อไปครับก็เป็นสนามที่ สิบสี่ฮะจะมีการแข่งขันในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ สนามนี้ครับมิซาโน่ฮะก็ความยาวต่อรอบอยู่ที่ สี่จุดสอง กิโลเมตรครับทางตรงก็ ห้าร้อย เมตรครับมีโค้งทั้งหมด สิบหก โค้งโค้งขวา สิบ และโค้งซ้ายทั้งหมด หก โค้งฮะสำหรับสนามนี้ครับ ไปครับก็สนามที่ สิบห้า สนามโมเตกิครับประเทศญี่ปุ่นฮะก็จะมีการแข่งขันในวันที่ สาม ตุลานะฮะ ก็ระยะทางของสนามนี้ครับก็อยู่ที่ สี่จุดแปด กิโลเมตรนะทางตรงก็ เจ็ดร้อย เมตรครับโค้งทั้งหมด สิบสี่ โค้งฮะแบ่งเป็นโค้งขวา แปด และโค้งซ้าย หก ครับซึ่งในปี สองพันยี่สิบ นี้ฮะโซนเอเชียเราไม่มีการแข่งขันนะครับเนื่องจากติดโควิดไวรัสโคโรนาครับไม่รู้ว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะมีการแข่งขันหรือเปล่าครับต้องรอติดตามรับชมกันต่อไปฮะสำหรับข้อมูลสนามนี้ ครับต่อไปครับก็เป็นสนามที่ สิบหก โอ้โหก็เป็นทางประเทศไทยเราครับแข่งขันที่บุรีรัมย์นะครับ ก็สำหรับแฟนๆ MotoGP ก็ตั้งตารอนะครับเนื่องจากปีที่แล้วก็ไม่มีการแข่งขันครับ ก็ติดไวรัสโคโรนาครับแต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีการแข่งขันอยู่หรือเปล่าครับ ข่าวค่อนข้างเงียบเลยนะฮะยัง ยังไงเดี๋ยวต้องรออัปเดตกันอีกทีนะว่าจะชัวร์หรือเปล่าครับในโซนเอเชียเราเนี่ยก็วันที่ สิบ ตุลาครับท่านผู้ชมฮะถ้าตารางแข่งขันไม่มีการเปลี่ยนแปลงฮะเราจะได้รับชม MotoGP ในประเทศไทยเราแน่นอนครับ เอาละก็มาดูในละตารางเอ้ยสเปคของสนามกันบ้างครับความยาวต่อรอบก็ สี่จุดหก กิโลเมตรฮะทางตรงยาว หนึ่ง กิโลเมตรมีโค้งทั้งหมด สิบสอง โค้งฮะและโค้งขวา เจ็ด โค้งแบ่งเป็นโค้งซ้าย ห้า โค้งนะครับปลายปีเลยฮะเดือนตุลานะครับสำหรับสนามไทยเราฮะ ช้าง International Circuit ครับบุรีรัมย์ฮะ ต่อไปครับก็เป็นสนามที่ สิบเจ็ดเนี่ยฟิลิปไอแลนด์ครับออสเตรเลียฮะจะมีการแข่งขันเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะฮะ สนามนี้ครับก็ความยาวต่อรอบก็ สี่จุดสี่ กิโลเมตรครับทางตรงก็ เก้าร้อย เมตรฮะมีโค้งทั้งหมด สิบสอง โค้งครับแบ่งเป็นโค้งขวา ห้า โค้งซ้าย เจ็ด นะครับโอ้โหสนามนี้ติดกับทะเลครับ ตอนแข่งค่อนข้างจะมีฝนตกนะครับสำหรับในปี สองพันยี่สิบ นี้ สำหรับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องรอรับชมกันต่อไปฮะสำหรับสนามนี้ ต่อไปครับก็เป็นสนามที่ สิบแปด ครับมาเลเซียนะเซปังครับจะมีการแข่งขันตามตารางก็วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมครับสนามนี้ก็จริงๆก็ต้องนักแข่งทุกคนที่จะเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับจะต้องมีการเทสสนามนี้ฮะแต่ถ้าว่าเนื่องจากไวรัสโคโรนาและโควิด สองพันสิบเก้า ครับทำให้ เซปังฮะไม่มีการ test ของรถในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกิดขึ้นครับทำให้การ test จะไปเป็นกาตาร์แทนครับสำหรับ การ test ครับผมได้ลงคลิปไว้แล้วครับก็เชิญติดตามรับชมกันได้ทางช่อง YouTube ของผมได้เลยนะฮะ ก็สำหรับข้อมูลสนามนี้ฮะก็ ระยะทางต่อรอบก็ ห้าจุดห้า กิโลเมตรโอ้ค่อนข้างยาวเลยนะ ทางตรง เก้าร้อย เมตรครับมีโค้งทั้งหมด สิบห้า โค้งฮะ แบ่งเป็นโค้งขวา สิบ และโค้งซ้ายทั้งหมด ห้า โค้งครับสำหรับสนามนี้จะมีการแข่งขันยังหรือเปล่าครับยังไงก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับเดี๋ยวมีข้อมูลอัปเดตที่ล่าสุดจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมรับทราบต่อไปฮะ เอาละครับ เราก็เดินทางมาถึงสนามสุดท้ายของตารางนะฮะสำหรับที่เพิ่งอัปเดตในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ฮะ ก็เป็นสนามบาเลนเซียนะฮะ สนามที่ สิบเก้า ครับ สิบสี่ พฤศจิกายนนะฮะ สนามนี้ฮะ ก็จริงๆน่าจะมีเหลืออีก สอง สนามฮะ ก็เป็น สนามอเมริกาและอาร์เจนตินานะฮะ ซึ่งยังยังยังไม่แน่นอนนะครับว่าปีนี้จะมีทั้งหมด สิบเก้า สนาม ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด กันแน่นอนฮะ ต้องรอรอรออัปเดตที่แน่ชัดอีกทีฮะ แต่แต่ที่แน่ๆมีทั้งหมด สิบเก้า สนามฮะท่านผู้ชมฮะ ส่วนข้อมูลสนามนี้ฮะ ก็ความยาวต่อรอบก็ สี่ กิโลเมตรฮะ ทางตรงก็ แปดร้อย เมตร มีโค้งทั้งหมด สิบสี่ โค้งฮะ โค้งขวา ห้า โค้งครับ และโค้งซ้าย เก้า โค้งฮะ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ นี้สนามนี้ก็แข่งขันทั้งหมด สอง รอบครับ โอ้โห ทำให้ จวนเมียครับคว้าแชมป์โลกไปครองในปี สองพันยี่สิบ ฮะ สำหรับในสนามนี้ครับ เดี๋ยวจะมีข่าวถ้ามีข้อมูลอัปเดตล่าสุดเดี๋ยวจะทยอยอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อไปฮะ วันนี้ก็ จบการนำเสนอตารางการแข่งขันปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพียงเท่านี้ครับ ก็สวัสดีฮะ